โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับบิ๊กแมตช์พิเจเลือกเกมเวลาตีสองตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่สองในรอบลีกเฟสนะครับกาลาตาซารายจากตุรกีจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลจากอังกฤษครับกาลาตาซารายเนี่ยสตาร์ทรายการนี้ด้วยการบุกแพ้แฟรงก์เฟิร์ตมาเละหนึ่งต่อห้านะครับสุดสัปดาห์เล่นเกมลีกบุกชนะรันยาสปอร์มา หนึ่งศูนย์ ครับโอคานบูรุกกุนซือก็มีดาวดังเพียบครับดาวิสันซานเชสคุมเกมรับตรงกลางมีลูคัสตอเลรานะครับแนวรุกโรลันชันไลบาลิสยูมาสเลรอยซาเน่นะครับข้างหน้าก็มีทั้งมาโรอีกาดีแถมวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียนี่ก็หายเจ็บนัดที่แล้วก็มีชื่อเป็นตัวสำรองมาแล้วนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่ลิเวอร์พูลครับออกสตาร์ทรายการนี้ด้วยการเปิดบ้านชนะแอตมาดริดมา สามสอง แต่ว่าสุดสัปดาห์บุกไปแพ้คริสตัลพาเลซมา หนึ่งต่อสอง นะครับเป็นการแพ้นัดแรกของฤดูกาลนี้ครับอาร์เนอร์สล็อตก็จริงๆจะได้อูโกเอกิติเก้นะครับที่แบนในลีกกลับมาเป็นตัวเลือกในคืนวันนี้ครับแกนหลักที่เหลือก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับประตูอลิซงเบเกอร์เกมรับเนี่ยโกนาเต้ฟันไดครับตรงกลางกราเฟนแบกมาร์คอลิสเตอร์โซบอสไลทีนี้ต้องดูว่าโฟเรนเวียสกับอีซักที่เล่นไม่ออกในเกมลีกเนี่ยจะยังได้โอกาสหรือเปล่าครับหรืออาจจะกลับมาเป็นกักโปนะครับด้านขวาเป็นโมซาร่าแน่ครับหน้าเป้ามีโอกาสจะเป็นอูโกอีเกติเก้กลับมานะครับเจอกันล่าสุดคือรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันหก ตอนนั้นบ้านใครบ้านมันกาลาตาซารายชนะ สามสอง ลิเวอร์พูลก็ชนะ สามสอง ก่อนเกมเขามองลิเวอร์พูลยังบุกมาเป็นต่อนะครับแม่ลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าพอแพ้นัดแรกเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าโมเมนตัมจะเป็นยังไงนะครับส่วนกาลาตาซารายเนี่ยคือเวลาเล่นในลีกเก่งครับแต่ว่าเล่นยุโรปมีปัญหาตลอดขนาดในเกมแรกยังโดนแฟรงก์เฟิร์ตไป หนึ่งห้า นะครับพี่เจิดมองว่าเป็นโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเรียกความมั่นใจกลับมาครับวัดใจลิเวอร์พูลทีมเยือนครับจะบุกมาเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มให้เชียร์ลิเวอร์พูลเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย